สวัสดีจ้า สุผู้สุคน FC ทั้งลาวทั้งไทยและพี่น้องผู้เก่าผู้ใหม่ เว้าบ่ถืก FC สุผู้สุคน พี่น้อง FC เก่า FC ใหม่จ้า โอ้ย มาย่านน้ำคือพ่อกระตุก อันนี้ พี่น้อง น้ำนางคือบ่สะอาดแท้พี่น้อง นางสิโซ่ซะดอก ที่อัน สิโฆษณาซะดอก ที่ได้ซื้อเพิ่นน่ะ ไม่สะอาดเลยค่ะ อันเฮากินลงครึ่งนี่เลยพี่น้อง ครึ่งนี่เลย มีแต่ขี้ฝุ่น สิประกาศซะดอก เพราะว่านางนั่น เฮาก็ซื้อเป็นเงินเป็นทองเนาะพี่น้อง ซื้อเป็นเงินเป็นคำ นางว่าอันผู้ล้าง บ้านนางก็เอิ้นกระตุกเนาะ ผู้ล้างกระตุก ผู้ล้างกะลอนนี่นั่น เขาบ่ได้ล้างพี่น้อง เก็บเมือแล้วก็ไปกรอกน้ำต่อ เก็บเมือแล้วก็ไปกรอกน้ำต่อ ลาวว่า อันผู้เพิ่นไปเอาอันมาส่งเฮานี่ ลาวก็ไปรับมาขายเนาะค่ะเนาะ ไปรับมาขายให้เฮา เฮาละว่า นาตาลีละว่า อันบอกเขาเจ้าล้างแหน่เด้อ อันกระตุกนั่น กะลอนนั่น ลาวว่าบอกบ่ได้ บอกแล้วเขาฮ้าย ลาวว่าซี้แหละ เขาหลายคน ลาวละผู้เดียว ว่าจั่งซั้น เอา จั่งใดก็คำเราฮู้แล้วก็ให้ล้างอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าเขาก็ซื้อกินเนาะค่ะเนาะ เทพพลไซเอ้ย ล้างแหน่เด้อกระตุกเจ้านะ อันหลังจากที่ว่าตกมกตกใจเด้อพี่น้อง มื้อเช้านี้ ตกมกตกใจ อกสั่นขวัญหาย นาตาลีกับพี่น้อง จนว่าหงุดหงิด จนว่าหงุดหงิดพู้นแหละ ไผมาเว้านำก็อยากฮ้าย ไผมาเว้าก็ ไผมาถามก็อยากฮ้ายเนาะค่ะเนาะ ประมาณว่าจั่งซั้น นางก็เงินหงุดหงิด หงุดหงิดไปหลายหลายแนว โอ้ย ภาษาก็มาลืมแล้วบัดนี้ ก็หงุดหงิดหลายหลายแนวเนาะค่ะเนาะ อันคือนางลงคลิป พี่น้อง ลงคลิปบ่ได้ ลงคลิปตั้งแต่ 6 โมงเช้า จน 12 โมง จนเที่ยง จนประมาณนี้แหละ ประมาณ 11 โมงจั่งได้ ว้าย อย่าไปตีมันนะ จักว่าได้ อันโทรไปถามผู้ใด ไผก็ว่าจบเกม โทรไปถามไผก็ว่าจบเกม หากะฮู้ว่าได้พี่น้อง บัดนี้ไปถาม เว้าอยู่บ่ เว้าหรือบ่เว้าเนาะ บัดนี้ถามอันพ่อล่าเพิ่นว่า อันว่างอยู่บ่ เพิ่นน่ะสิออกไปหา นาตาลีว่าว่างอยู่ เกี่ยวข้าวอยู่นา สิออกไปหาเด้อ มาโลด เพิ่นว่า ก็เลยส่งแบบอย่างให้เพิ่นเบิ่ง มันเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เพิ่นเลยเว้าว่า บ่แม่นมันโหลดยังบ่แล้วบ่เพิ่นว่าหรือมันนั่น โหลดยังบ่แล้วบ่หรือว่ามันนั่น ตรวจสอบอันใดอันหนึ่งเพิ่นว่านางว่าถ้าเพิ่นสิตรวจเหิงแท้ตั้งแต่6โมงเช้าจนฮอด11โมงครึ่งยังบ่แล้ว แล้วก็แม่นความนางอีหลีพี่น้องตรวจสอบอีหลีเพื่อสิแล้วคลิปเดียวน่ะคลิปก็คลิปกินมะเขืออยู่ดอกอันป่นมะเขือน่ะค่ะฉันไปตรวจสอบคักแท้เนาะค่ะเนาะ นางก็ดีอกดีใจเลยพี่น้องตะกี้น่ะอกสั่นขวัญหายผู้นั้น เขาเจ้าว่า เป็นแบบนี้น่ะจบเลยแหละเขาว่าจั่งซี้มันไปบ่ได้เพิ่นว่าจั่งซั้นโอ๊ยนาตาลีก็ตกใจเนาะค่ะ อัน แม่มาถามนางก็หงุดหงิด เพราะว่านางคิดนำคลิปนำคลิปนางเลยพี่น้อง เพราะว่านางก็ตั้งใจคักแน่เนาะค่ะเนาะตั้งใจคักแน่ว่าสิเอาอันคักๆว่าเรามักไผนี้เนาะค่ะเนาะเอาลงแล้วเพราะว่าค้างเทอเลอค่ะโอ๊ยไปอาบน้ำมายังก็บ่เซา อาบน้ำแล้ว ก็ยังบ่แล้ว เป็นหยังน้อเป็นหยังก็มานอนคิดอุกคิดอั่งอยู่ ว่าสิไปหาบ่าวบอยผัดไกลโพด ไกลเนาะค่ะประมาณ10กิโลค่ะประมาณนั้นแหละ10 ซกสะบะแดงนะคะประมาณ10กิโลนี่แหละค่ะก็บ่ไกลปานใด หนักทางดีโพด <chuckles> ทางบ่ดีปานใดค่ะ ลัดทุ่งลัดท่าไปทางพี้แหละ ทางป่าหาเห็ดพู้นแหละ ก็เลยมานั่งคิด ไปคิดมาพี่น้อง แล้วผันมาเอง ไปถามพ่อล่าถามได้เพิ่นเติบเพิ่นก็ มันก็มาเนาะพี่น้องอันคลิปน่ะก็เลยมา ปล่อยมาว่าซั่นซะ นางก็ตกใจเนาะค่ะประมาณจนว่าเราลงคลิปแต่เช้าพู้น ลงแต่เช้าจนโอ๊ยไผบ่แก้สังกะสีมาอีกแล้ว จน11โมงครึ่งจั่งแล้ว นางก็ตกมกตกใจ นางว่าบ่แม่นดอกท่อรถนะเองนะ ถ้าบ่ดังแท้ นาตาลีว่ากะบั้งไม้ไผ่ ตกมกตกใจเนาะค่ะเพราะเนาะพี่น้องว่าเราก็บ่จักเนาะเฮ็ดเราเฮ็ดบ่เป็นมันบ่คืออั่น Facebook เนาะค่ะ Facebook เนี่ยว่าเรางมเท้างมเท้าไปเราก็เป็นเนาะค่ะงมเฮ็ดอันนั้นก็เป็นอันนี้ YouTube คันสิกดหลายย้านเพิ่นล็อกว่าซั่นซะย้านเพิ่นล็อกย้านเพิ่น ล็อกย้านเพิ่นผิด เฮ็ดจั่งใดเดเฮ็ดจั่งใดเด คันว่าสิลบออกคลิปที่มันนั่นคลิปที่เพิ่นเราเอาลงมันไปบ่ได้ลบออกมันก็บ่ให้ลบ พี่น้อง <chuckles> มันก็บ่ให้ลบ มันก็บ่ให้ลบเลยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันยังอั่นคำนวณอยู่มันยังอั่นตรวจสอบยังบ่แล้วมันก็ถูกต้องอยู่แล้วแต่เพิ่นตรวจสอบยังบ่แล้วมันก็บ่ให้ลบเนาะเนาะพี่น้องประมาณจั่งซั้นนางก็กลับไปกลับมากลับไปกลับมาอุกอั่งทางขบวย ก็มานั่งถ่ายคลิปอยู่แม่น่ะเอิ้นถามว่าคลิป ถึงแม้นว่าบ่ได้ก็ถ่ายคลิปบ่ได้ยอมใด แม่เลยถามว่ากินข้าวบ่นางก็บ่ปาก เพราะนางคิดว่า ผิดพลาดหยังน้อผิดพลาดหยังน้อประมาณว่าจั่งซั้น บัดนี้ก็ดีอกดีใจเลยพี่น้อง พวกที่เพิ่นเคยแซวเฮา พวกบ่าวสมเพชรกับบ่าวดอน บ่าวนาดอนกับบ่าวไล่ เพิ่นว่าคือมิดเชอม้อยแท้ เพิ่นว่าจั่งซั้น ไปเลยติ เพิ่นว่า <laughs> ไปเลยล่ะบ่ เพิ่นว่าแท้ คือมิดเชอม้อยแท้ เพิ่นว่าจั่งซั้น ก็หลายคนก็สิคงคอยนางอยู่เนาะค่ะเนาะ ประมาณว่าจั่งซั้นล่ะ ผู้บ่าวนางเอง ผู้ตื่นดึกลุกเช้าเพิ่นก็สิคอยอยู่ คือว่าบ่เห็นคือมิดเชอม้อย ประมาณว่าจั่งซั้น หรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้ แต่ว่าผู้คอยแท้ก็คือว่า พี่สมเพชรกับพี่นาดอนกับบ่าวไล่เพิ่นคอยแล้ว เพราะเขาเจ้าเคยคอมเมนต์ เคยหยอก เคยแซวเฮาในคลิปเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เคยแซวเคยหยอก ก็เว้านัวหัวม่วนซุผู้ซุคนเนาะค่ะ นาตาลีก็ยินดีต้อนรับเด้อค่ะเนาะ เว้านัวหัวม่วนนำกันซุผู้ซุคน ก็ม่วนค่ะ นาตาลีก็อุกอังทางก็บ่ย้าน ย้าน FC คอยเนาะค่ะ เนาะค่ะ เพราะว่าฮอดโมงฮอดยามฮอดเวลาแล้วก็บ่เห็นว่าซั้น ว่าจั่งซั้น บัดนี้พี่สมเพชรลาวว่าไปไสน้อ ลาวว่าฮอดโมงเวลา ฮอดโมงฮอดยามแล้วก็บ่เห็น แต่เก่าน่ะโผล่มาโลด พี่สมเพชรว่าจั่งซั้น เพิ่นคอมเมนต์มาใน เพิ่นคอมเมนต์หยอกกันอยู่ในใต้คลิปนาตาลีเนาะค่ะเนาะ นางก็ฟ้าวพาอุกอังทางขบวย เพราะว่ามันตรวจสอบเด้อพี่น้อง ส่ำตรวจคักตรวจแน่ แบบว่าเฮาสิผ่านแดนแล้วเพิ่นตรวจดอด <laughs> แบบว่าเฮาสิผ่านแดนแล้วเพิ่นตรวจสอบนั่นเนาะพี่น้อง ประมาณว่าจั่งซั้น ประมาณว่าจั่งซั้น คือนาตาลีสิไปข้ามไปนี่แหละ เพิ่นก็ตรวจประมาณว่าจั่งซั้น ตรวจก็ตรวจเฮิงโพดเฮิงโพนพี่น้อง ตั้งแต่ 6 โมงเช้า จนฮอด 11 โมงครึ่งก็ยังจั่งว่าแล้ว นาตาลีก็มาอุกมกอุกใจ เป็นหยังน้อ บล็อกนางละบ่ ล็อกนางละบ่ ผิดพลาดละบ่ นางว่าจั่งซั้น นางก็อุกมกอุกใจเนาะค่ะ ก็ดีใจแล้ว พี่สมเพชรเพิ่นก็จ่มอยู่ว่าเป็นหยังเด้ บัดนี้บ่าวนาดอนว่า สงสัยสิไปเลยแหละ มิดช่วยม้อยเพิ่นว่า <laughs> มาเลยเด้อค่ะ มาแล้ว เอาล่ะค่ะ สิพาไปตากผ้าห่มกับหมอน ก็มื้อนี้มันเอามาตาก เพราะว่าบ่ได้ซักน่ะตากเอาเนาะค่ะ มันซักบ่ทัน เอาผ้าห่มมาตากเอา เอาสิเอาหมอนเอาผ้าห่มมาตากแดดเอา ค่ำแล้วมันซักบ่ทันเนาะค่ะ ตากแดดเอาก็อุ่นคือกัน ตากแดดเอาก็กลิ่นมันก็เหยเนาะพี่น้อง แล้วจั่งซักใหม่ ไปค่ะ ไปตากผ้าห่มเลย ได้ผ้าห่มนะค่ะพี่น้อง หมอนจะไปตาก หมอนสองสามหน่วย หมอนสี่หน่วยค่ะ สี่หน่วยเด้อหมอนนะคะ สี่หน่วย จะไปตากแดดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็หมอนคือกันนะคะเด้อ ไปตากแดดค่ะ ผ้าห่ม ตากแดดเอาพี่น้อง ขี้คร้านซัก ตากแล้วก็เซา กลิ่นมันก็สิเบิดพี่น้อง ไปตากแดดเอาค่ะ ตากแดดเรียบร้อยพี่น้อง ผ้าห่มนาง เพราะว่ามันกำลังแดดเนาะค่ะเนาะ กำลังแดด อันนี้ผ้าห่มลาวค่ะพี่น้อง พรมมันตรงกลางนี่ พรมผ้าลาวเพิ่นใส่ มีใส่ ถ้าบ่ดำที่ไม่บอกดอก ไม่กล้าอ้างดอก ใส่ผ้านวม ใส่ผ้าลาวให้พี่น้อง อันนี้นะ ผืนเดียวก็อุ่นพี่น้อง เหื่อแตกเหื่อแตน อันนี้ผ้าห่มเวียด พี่น้องซื้อเอา หมอนนางก็คือเลย สี่หน่วย หมอนนางกับพี่น้อง อันตั้งเทะเลอนะก็แม่นหมอนค่ะ พรมผืนนี้ก็ซักเครื่อง ตะกี้แต่ก่อนก็เพพังหมดเนาะพี่น้อง ตากแดดวันนี้แหละได้มาเอา มื้อแลงได้มาเอาค่ะ แดดอ่อนจั่งเก็บ เอาละค่ะพี่น้อง มาฮอดนี้ก็ คลิปนี้ก็ขออนุญาตบัดค่ำนะพี่น้อง ก็ถือโอกาสฝากไว้ส่ำนี้เนาะก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากอันผักขามเหิมพี่น้อง สุกแล้วบ่นะ หึ หน่วยนี้คือสุกเลย นี่นะ สีม่นๆ โอ้ย หน่วยนี้คือสีม่นๆ นี่ นี่ สุกแล้วบ่ เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบเพียงนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากเบิ่ง ฝากชมเหลื่อมตา เดี๋ยวจะพาพี่น้องแหงนมะขามเหลื่อม เหลื่อมตา เบิ่งเฮิงๆ เบิ่งนานๆ เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ สบายดีเจ้า